สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรัตนาแฟนคลับ รัตนาชาแนล แพ็คคู่ตะลอนทัวร์พามาเที่ยวชมกลุ่มปราสาทตาเมือนธมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปราสาทตาเมือนธม เราเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกของเช้าวันนี้ค่ะ เพราะว่าที่ปราสาทตาเมือนธมแห่งนี้ เปิดให้นักท่องเที่ยว ได้ชมตอน 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเลยนะคะ มีพี่ๆทหาร คอยคุ้มกัน อย่างเข้มเลยนะคะวันนี้
ที่ทหารอยู่ทุกจุดเลย อุ่นใจมากอุ่นใจมาก อุ่นใจ คุณเดินเรียบไปตรงนี้นะ เราไปด้วยกันนะเราอย่าแยกกันนะ
แยกบ่ได้เพราะว่าคุณมึน
นี่ที่ว่าเป็นเขตแดน ไม่ใช่เขตอะไรเขตห้ามผ่าน แนวต้นผักขี้เหล็ก
ลงนี้ได้ไหมลงไม่ได้
ได้แต่ไม่ลง
ลงไม่ได้
ต้นผักขี้เหล็ก ลงผักขี้เหล็กกันเขาผักขี้เหล็ก ที่ถ้าอยู่ฝั่งนี้ยัง ถือปกติถ้าไปฝั่งนั้นก็รับผิดชอบตนเอง